ค่ะก็ยินดีมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทางเป๊ปซี่ด้วยที่เชิญพวกเรามาร่วมงานนะคะ เพราะว่าแคมเปญแบบน่าสนุกมากแบบเราเดินเข้ามาตั้งแต่เดินเข้ามาคือแบบโอ้โหกินอาหารแบบ หิวเลยแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เป๊ปซี่กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ
เก่งมากอันนี้เลยเอาความตื่นเต้นหน่อยพรุ่งนี้จะคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแล้วตื่นเต้นไหมกับ
ตื่นเต้น T-Pop Con Fest ก็เป็นมีปีละครั้งปีนี้ก็ปีที่2แล้ว
มาก
แล้วก็แน่นอนว่าเราก็เตรียมโชว์พิเศษมาอยู่แล้วค่ายสุดๆไม่แพ้ใคร เราก็ใส่เต็มเหมือนกันค่ะ ก็ไปดูกันเยอะๆได้ ใครที่ยังไม่มีบัตรก็ไปซื้อกันได้
ใช
มี2 วันเด้อ
่
ครับจะเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหนครับอะไรเรื่องจะเซอร์ไพรส์แฟนๆขนาดไหนคอนเสิร์ตครั้งนี้
โอ้อันนี้ต้องรอติดตามเลย พูดเยอะเดี๋ยวแฟนๆไม่ตื่นเต้น
เดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil
เอ แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
นอกจากปีเอ้ยนอกจากอาทิตย์นี้แล้วจะมีอาทิตย์หน้าอีกก็มีออฟโซออฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
สนุกมากนะเพราะว่าผมพูดไปพูดคุยศิลปินไป
อ่ะแล้วหลังจากนี้คือคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยมันจะมีมาอีกนานเลยไหมการ มีคอนเสิร์ตของเราอ่ะ
ก็จริงๆ รายละเอียดอะค่ะ พวกเราก็ลงในเพจ 4EVE Official อยู่แล้วค่ะ ในแต่ละเดือนก็ใครอยากรู้ว่าไปเจอตามไปเจองานไหนได้บ้างนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ 4EVE Official ค่ะ
เรื่องซิงเกิลบ้างซิงเกิลใหม่หลายคนแบบว่าอยากให้มีสักที
อยากให้มีสักทีเหรอคะ ติดตามรอค่ะ ติดตามรอ
ไม่หายไปไหนแน่นอนจ้า
ตามค่ะไม่หายจ้า
มันกดตื่นกดดันไหมว่าแบบว่าคนคาดหวังอะไรใหม่ๆอีกแล้ว
เอาจริงๆ
อิ่มท้องแน่นอน มา
สนุกมากกว่า
คือได้หมดเลยมาเช้าได้เลย บางทีมาเช้าได้บางคนตื่นเที่ยงตื่นเที่ยงมาไปบ่ายปุ๊บเก็บ เก็บสามร้านขึ้นไปดูหนังที่พารากอนก่อนขึ้นไปดู
ขอบคุณค่ะ